ดัชนีตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้ปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากที่พุ่งขึ้นติดต่อกัน 2 วัน แต่ว่ายังสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้ค่ะ ส่วนดัชนีหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดทั้งบวกและลบ เนื่องจากนักลงทุนรอผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นมา 5.17 จุดนะคะ ปิดที่ 16,722.34 จุด ขณะที่ NASDAQ นั้นลดลงไป 3.12 จุด ปิดที่ 4,234.08 จุด S&P 500 ลดลงไป 0.73 จุด อยู่ที่ 1,924.24 จุดค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชีย นิเคอีตลาดหุ้นโตเกียวนะคะ ภาคเช้าวันนี้ขยับลงไป 5.37 จุด เนื่องจากนักลงทุนขายทำกำไรหลังจากนิเคอีพุ่งขึ้นแข็งแกร่งในช่วงหลายวันที่ผ่านมา แตะที่ 15,028.88 จุด ฮั่งเซ็งฮ่องกงลดลงไป 129.61 จุด ปิดภาคเช้าที่ 23,161.43 จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าบวกขึ้นมาได้ 0.03 จุดนะคะ อยู่ที่ 1,454.27 จุด มูลค่าการซื้อขาย 25,727 ล้านบาท ขณะที่ราคาน้ำมันดิบตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐงวดส่งมอบเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นมา 19 เซนต์ปิดที่ 102 เหรียญ 66 เซนต์ส่วนเบรนท์ลอนดอนงวดส่งมอบเดือนเดียวกันลดลงมา 1 เซนต์นะคะ ปิดที่ 108 เหรียญ 82 เซนต์ ราคาทองคำในประเทศเช้าวันนี้คงที่นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 19,200 บาท ขายออก 19,300 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 19,700 บาทค่ะ